สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เปลี่ยนจากโค้ดหรือว่า Michael Kors มาเป็น Kate Spade บ้างนะคะ ใบนี้ไซส์ medium ขนาดเท่าไหร่ จากซ้ายมือ ไปทางขวามือจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนความสูงของตัวกระเป๋านั้นจะอยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่ง ความหนาของตัวกระเป๋าใบนี้อยู่ที่ ห้า ค่ะ ห้า นิ้วนะคะ ส่วนสายของกระเป๋ารุ่นนี้มาด้วยกัน สอง แบบ สายสะพายยาวแล้วก็ตัวจับ top handle ตรงก้นมีปุ่มกันเปื้อนทั้งสี่ด้านเลยนะคะ หรือเราจะเรียกกันว่ามีปุ่มกันเปื้อนทั้งสี่มุม ฟังก์ชันการใช้งาน ภายในกระเป๋าบ้าง มีซิปบน มีช่องทั้งหมด สาม ช่องด้วยกันอย่างที่เห็นนะคะ พี่จับให้ดูช่องของด้านหน้า ช่องซิปกลาง แล้วก็ช่องด้านหลังอีกหนึ่งช่อง ตัว สายสะพายยาวที่มีนั้นสามารถถอดออกจากตัวกระเป๋าได้ คุณนำไปใช้กับใบอื่นได้ แล้วสามารถปรับระดับได้ ตัวหูจับ top handle ขนาด ห้า นิ้ว ถือจับ กระชับมือค่ะ ส่วนสายสะพายยาวที่บอกว่าถอดได้ปรับระดับได้นั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้ว Material โลโก้ห่วงหูจับเป็น Material สีทองเหลืองนะคะ ตัวกระเป๋าเป็นหนังที่สวยมาก ส่วนตัวชอบเพราะเป็นหนังเกรน มันทนทานต่อแรงขีดข่วนของเล็บ เพราะปกติผู้หญิงเราเนี่ยชอบทำเล็บเจลแล้วตกแต่งโน่นนี่นั่นเวลาไปขูดกระเป๋าเนี่ยมันต้องกลับมานั่งนวดนั่งถูเพื่อรักษารอยให้หายแต่กระเป๋าใบนี้โอเคเลย การใช้งานหรือว่า outfit นะคะสะพายไหล่ก็ได้ค่ะสะพายคลอชก็ได้ หรือใช้หูจับขึ้นมาคล้องแขนก็ได้อย่างที่พี่เอาฟิตให้ดูนะคะ ปรับระดับของสายทั้งสั้นทั้งยาวคุณขึ้นสะพายไหล่สะพายข้าง หรือคล้องมือแบบนี้ก็ได้ ถือว่าเป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่เหมาะกับวัยทำงานค่ะ หยิบจับไปทำงานได้ทุกวันใส่ของได้จริงๆ เพราะว่า สิบสาม นิ้วครึ่งโทรศัพท์ไม่เป็นปัญหา กระเป๋าสตางค์ใบยาวไม่มีปัญหา กระเป๋าเครื่องสำอางอีก แล้วแยกฟังก์ชันใช้งานให้คุณชัดเจน เผื่อว่าคุณกำลังมองหากระเป๋านะคะ นึกถึงกระเป๋าจาก ยู เอส เอ Kate Spade ใบนี้ คุณต้องมาแล้วค่ะ ถูกใจชอบใจทักทายกันมานะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร